สวัสดีค่ะ ใบตองจรีรัตน์เพชรโสมค่ะ MUT สี่สิบเก้า ค่ะ ใบตองเนี่ยเติบโตมาจากเรื่องราวที่มีแต่ความทุกข์ค่ะ ทำให้ใบตองเนี่ยมีความกลัว แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่คอยผลักดัน แล้วก็ขับเคลื่อนใบตองอยู่เสมอ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีฐานะยากจนค่ะ เขาป่วยเป็นมะเร็ง เขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่เลี้ยงลูกถึงสองคน แต่ว่าเขายังสามารถที่จะให้พลังและความรักกับใบ
Keyword ค่ะ
หยุดค่ะ
เริ่มค่ะ
นวัตกรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะต่อยอดนวัตกรรมนี้ออกไปได้ มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเราต้องคิดว่านวัตกรรมนี้เราทำเพื่อใคร สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือว่าเราต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะพี่เชรีและพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่มก่อนค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องใบตองสวยมากนะ แต่ทีเนี้ยส่วนสูง
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด เนี่ยเล็กไปไหมสำหรับการเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss Universe ถ้ามีคนพูดถึงเรื่องส่วนสูงขึ้นมาแน่นอนเราไม่ได้หาคนที่สูงที่สุด
ค่ะ
แต่ว่าเราหาคนที่เหมาะสมที่สุด แต่ว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด เนี่ยหนูคิดว่ามันน้อยไปไหม
ใบตองรู้สึกว่าส่วนสูงอ่ะไม่ใช่ปัญหาค่ะ ปัญหานั่นก็คือเป็นเรื่องของขนาดใจมากกว่า ไม่ว่าคุณจะมีส่วนสูงเท่าไหร่ ถ้าหากว่ามีใจที่จะสู้ต่อได้ มีพลังที่มากพอ ใบตองก็เชื่อค่ะว่าสาวร่างเล็กคนนี้สามารถที่จะเป็น Miss Universe ได้เช่นเดียวกันค่ะ
พี่เชรีค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงนวัตกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
คิดว่าถ้าสมมติว่ามีแคปซูลกาลเวลานะคะ แล้วเราต้องใส่นวัตกรรมอะไรก็ตามที่เป็นตัวแทนของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลงไป
ค่ะ
เพื่อให้เด็กอีกร้อยปีข้างหน้ารู้จัก จะใส่อะไรลงไปคะหนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่างที่เป็นนวัตกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใบตองอยากจะใส่นวัตกรรมแห่งความคิดลงไปค่ะ ใบตองเชื่อว่าถ้าหากว่าเราสามารถสกัดความคิดของเราออกมาได้เนี่ย สิ่งสิ่งนั้นจะสามารถสอนคนได้อีกเยอะมาก ถ้าหากว่ามันลอยล่องไปในกาลเวลาแล้ว สิ่งที่เป็นความคิดเนี่ยค่ะ จะสามารถสร้างความเข้าใจ ถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้วค่ะ มันจะไม่มีคำว่าแตกแยก หรือว่า